สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชน บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ผ่านทางระบบ ZOOM ด้วยนะคะ ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรพรเทพ กัลยาณมิตรวันเพ็ญ กัลยาณมิตรบุญเสริม ขออภัยค่ะ ลูกบุญเสริม เรืองนภาพร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนคณะประธานก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นนะคะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ สำหรับในภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีกัลยาณมิตรสมพล กัลยาณมิตรดวงชีวัน กัลยาณมิตรภวิน ตั้งทวีกูล เป็นประธาน ส่วนพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด มีกัลยาณมิตรสุนันท์ กัลยาณมิตรสมบัติ วงเกษมสิริ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย และโอกาสนี้นะทุกท่านก็ได้รับฟังธรรมจากพระอาจารย์ภูดิต อัฏฐเตโช เรื่องความสำคัญของวันแม่ และความกตัญญูกตเวที ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ควรดูเบาค่ะ เพราะการที่เราได้ต้นแบบที่ดีก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะท่านมีบุญคุณกับเรานะ ฉะนั้นควรตอบแทนท่าน หากบางท่านได้ลาจากโลกไปแล้ว เราในฐานะทายาทก็ควรที่จะทำบุญและก็อุทิศส่วนกุศลให้ท่านอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเป็นชายก็บวชนะคะ ก็ช่วยท่านได้บุญใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมงานบุญนะคะ ที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียนะ ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ